แต่ก่อนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในตำแหน่งกำนันแล้วก็ได้ลาออกคิดว่านะครับช่วงเตรียมไว้เกษียณเฮ็ดจังใดค่อยสิมีรายได้ค่อยสิมั่นคง ที่แรกๆอยากจะเอาไผ่เลี้ยงบ้านเฮานี่มาปลูกพี่น้องก็เลยบอกว่าคือบ่หาไผ่สะดิ้งมาปลูกเพิ่นว่ามันออกทุกฤดูนะครับก็เลยคิดว่ามันก็สิสามารถมีรายได้เข้ามาจุนเจือค่าใช้จ่ายในแต่ละมื้อ search เบิ่งโทรศัพท์เลยไปพ้อกับสวนไผ่อยู่สบายอยู่จังหวัดเลยได้มาปลูก280ต้นครับพี่น้องผู้เพิ่นย่างผ่านเนาะเพิ่นบอกว่ามีแต่ผีบ้าเพิ่นว่าที่ดีๆไหมคือเจ้ากอไผ่มาปลูกยามออกสิบ่ได้แมคโครมาขุดพุ่นตี้เพิ่นก็ว่าปลูกไปขายไสผู้ใดก็มีกอไผ่น้ำหัวไห้ปลายน้ำผู้ใดก็มีก็สิได้ขายเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะการดูแลการจัดการมันบ่ได้ตายนะครับ <laughs> ท่อนะครับว่ามันสิปลูกง่ายๆคือจังไผ่ด้ามขวานนะครับได้ไปเอามาสามเอาท่อนเหงามันมาปลูกขุดหลุมลงแล้วก็เอาน้ำลงให้มันเหลวๆไหมแล้วก็เอาเงาท่อนพันธุ์มันลงถมดินก็กบเฟียงก็แล้วเลยปลูกได้เดือนนึงพอมันเกิดเป็นมีแหนงมีหยังเราจังค่อยเริ่มใส่ปุ๋ยได้เฟียงนี่คือกบกันความชื้นนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเฮ็ดให้หน่อมันขาวมันออกนอกฤดูอ่ะเอาไปขายมื้อแรก3โล4โลพี่น้องก็ถามว่าเป็นหยังคือมีหน่อไม้คือมียามนี่ประมาณนี้นะหน่อไม้มาแต่ไสคือสิมียามนี่ดีใจบ่ทันมีคนเฮ็ดไหมน้องเป็นผู้แรกยอมเป็นบ้าผู้แรกซะไปข้อดีที่มันจะได้ทุกมื้อไหมผมว่ามันได้ปลูกเทียเดียวปีรุ่นมาก็เอาต้นเก่าออกมันก็เป็นกอไม้แล้วรวมทั้งเบิดประมาณ580ต้นขายเป็นกิโลครับ40บาทณตอนนี้อยู่มื้อนึงประมาณ20กิโลเป็นเบื้องต้นนะครับ
มื้อหนึ่งนี่สร้างรายได้ประมาณจักบาทครับ
ก็ได้อยู่ประมาณขั้นต่ำก็700ได้อยู่ครับ700